อัษฎากรณ์ ขันตี หรืออัส บุคคลออทิสติกที่สามารถใช้ชีวิตอิสระในกรุงเทพ และทำงานหาเลี้ยงตนเอง ใช้ชีวิตลำพังในสังคมได้ ไม่มากเกินไป หากความฝันนั้นมาพร้อมการเตรียมตัวที่ถูกทาง ก้าวย่างของอัส คือบทพิสูจน์ว่า คนออทิสติกสามารถมีพื้นที่ของตัวเองได้ หากได้รับการส่งเสริมพัฒนาการตั้งแต่วัยเด็กอย่างเหมาะสม เช่น 1. ฝึกทักษะชีวิตประจำวัน ตั้งแต่การดูแลตนเอง การจัดการเงิน การเดินทาง และการวางแผนชีวิต 2. ฝึกการเข้าสังคมในบริบทจริง เช่นตลาด ร้านอาหาร การไปโรงเรียนโดยลำพัง หรือการใช้บริการขนส่งสาธารณะ 3. ส่งเสริมทักษะด้านอารมณ์ และการจัดการความเครียด 4. ฝึกการทำงานจริงในสถานการณ์จำลอง หรือผ่านการฝึกงานแบบมีพี่เลี้ยง 5. สังคมก็จำเป็นต้องเปิดโอกาสเช่นกัน 6. การมีศูนย์สนับสนุนในชุมชน หรือพื้นที่ใกล้เคียง 7. พื้นที่อาชีพที่ไม่กีดกันคนออทิสติก 8. สื่อสารและสร้างความเข้าใจที่ไม่ตีตรา ไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสและความพร้อมเหมือนอัส เพราะความแตกต่างในระดับความสามารถของคนออทิสติกมีอยู่จริง การใช้ชีวิตอยู่คนเดียวของอัสจึงเป็น 1. ความกล้าหาญในระดับสูงที่อาจต้องใช้เวลาเตรียมตัวหลายปี 2. ผลลัพธ์ของการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในวัยเด็ก ผ่านการบำบัด ฝึกฝนทักษะชีวิต และการสนับสนุนที่มีคุณภาพ 3. การมี Self-Regulation และ Executive Function ที่ค่อนข้างดีในระดับหนึ่ง การที่ใครคนหนึ่งไม่ว่าจะมีภาวะใด ๆ หรือไม่ก็ตาม มีความฝันและต้องการใช้ชีวิตอย่างอิสระ เป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การสนับสนุน และคนออทิสติกก็ไม่ควรถูกจำกัดแค่ในบทบาทของผู้รับการดูแลเท่านั้น
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ วิดีโอคอลให้คำปรึกษา หรือหนังสือรายละเอียดเพิ่มเติม ใต้ล่างคลิปค่ะ
ใส่ไม่ได้มา